พาท่านผู้ชมมาดูพี่โมโมกับน้องน้ำชา นอนตอนกลางวันค่ะ สองพี่น้องคนละแม่ แต่แม่ของเขาเป็นพี่น้องกันค่ะ ตะกร้าเล็กนิดเดียว เขาก็พยายามเบียดกันนอน จนมองไม่เห็นตะกร้าเลยค่ะ ไอ้หนูโมโม แต่ถนัดเรียกเขาว่าไอ้คุณลูกโมนะคะ ไอ้หนูโมโม กับลูกน้ำชา น้องน้ำชา ไอ้คุณลูกโม ก็ไอ้หนูน้ำชา เพศผู้ทั้งสองตัวนะคะ ถนัดเรียกเขางี้ค่ะ ลูกโมนี่ค่อนข้างจะ ลูกชายคนโปรดของแม่เหนอเลยนะคะ ลูกโมเนี่ยนะคะ ฉายาหน้าหล่อนะ ฉายา เจ้าหน้าหล่อ สองพี่น้องไม่สนใจที่แม่จะมาถ่ายคลิปหรือว่าคุยอะไร แล้วเขานอนชิด เขามองมากล้องแล้วเขามองตื่นค่อนข้างตื่นแล้วบิดขี้เกียจเล็กน้อยอ้าวอ้าวอ้าวนี่หน้าหล่ออ้าวหาวนอนยังนอนไม่อิ่มแม่มารบกวน นี่ฉายาหน้าหล่อฉายานี้เขาได้มาจากกรุงเทพนะคะเขาเป็นหนุ่มกรุงเทพค่ะ เจ้าลายสลิดเนี่ยอ้าวเขาย้ายหนีไปแล้วเขาย้ายไปอีกตะกร้าหนึ่งแล้ว <laughs> เขาจะนอนต่อแล้วคิดว่า แม่มารบกวนค่ะ ยังนอนไม่อิ่มเอาลูกโมมองกล้องหน่อยลูกโมเอาไม่ใช่น้ำชาปนกันแล้วไอ้หนูน้ำชาไอ้หนูน้ำชาสมบูรณ์มากตัวเบ้อเริ่มเลยลูกโมไปเขาไปหมอบหลับอีกนะคะเพราะเขายังนอนไม่อิ่มนั่นนี่คือไอ้คุณลูกโม <laughs> แม่เรียกเปิดตาขึ้นไง หนุ่มหล่อจากกรุงเทพ พิกัดพระราม 3 นี่ ไอ้หนูน้ำชา หนุ่มหล่อจากกรุงเทพพิกัดพระราม 3เช่นเดียวกัน เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เข้ามาชมช่องอัญชสา ชาแนล ลูกแมวเฉาก๊วยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลูกโม ลูกโมไม่สนใจแม่เลยนะ ลูกโมนะ อ๋อ กำลังนอนไม่อิ่มใช่ไหมลูกโม ลูกโมยังนอนไม่อิ่ม <laughs> แค่นี้